ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง Y&P ชวนชมนะฮะ วันนี้ก็เรามา ทำ เมนูอาหารกันครับก็ เป็นอาหารที่ไม่เคยรับประทานนะฮะเป็นครั้งแรก ที่ลองกินนะครับ เป็น ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าซอยจุเนื้อนะฮะผมก็ เห็น เขานิยมทานกันนะคนภาคอีสานนะ ก็จะเป็นแบบดิบหมดเลยนะฮะ เดี๋ยว วันนี้ก็ จะเป็นคลิปประมาณนี้ฮะ ลองทานอาหารแปลกครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องคลิปเลย เดี๋ยวติดตามและรับชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับอันนี้คือพ่อครัวแล้วนะครับ เป็นคนปรุงอาหารให้เรารับประทานนะฮะวันนี้ วัตถุดิบหลักมีอะไรบ้างครับ present หน่อยครับพ่อครัว
มีขี้เพี้ย ข้าวคั่ว
อันนี้น้ำจิ้มใช่ไหมฮะ
น้ำจิ้ม
อ๋อมีขี้เพี้ยนะครับแล้วก็ข้าวคั่ว
เพี้ย ข้าวคั่วพริกผง ก็ เกลือ
เกลือนะฮะนี่ครับ
ใส่ผสมแต่ขี้เพี้ยเอาไปต้มก่อนนะครับต้มให้สุกก่อนนะถ้าต้มไม่สุกเดี๋ยวท้องเสียนะครับ
ครับ ขี้เพี้ยต้องเอาไปต้มให้สุกก่อนนะครับถ้าต้มไม่สุกเดี๋ยวท้องจะเสียนะครับ
แล้วก็มาผสมกัน
ตอนนี้กำลังผสมอยู่นะครับ
ถ้าใครอยากได้รสชาติของ น้ำจิ้มหน่อยก็เติมเลือดไปหน่อยครับ มันก็จะออกหวานๆนิดๆ
ไหนลองรีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยครับ อันแรกเป็นอะไรครับคำแรก
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสบายไง ภาคกลางเรียกสบายใช่ป่ะ
ครับ
ผ้าคีริ้ว
ครับผม เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
ไม่พอจะกินแล้วนะ ขมครับขม
<laughs> ขมนะครับ ขมนะครับ ต่อไปชิ้นต่อไปเป็นอะไรครับ เนื้อลองเนื้อให้ท่านผู้ชมขอดูหน่อยดิ อัน
เนื้อ
นั้นคือเนื้อส่วนไหนครับ เนื้อติดมันใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็นเนื้อติดมันนะ
เนื้อติดมันนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่า เนื้ออะไรนะเนื้อเอ็นมะพร้าวนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือพูดผิดนะฮะ
ลองมาทำกินกัน เห็นใน YouTube ก็ทำกินกันอร่อยอร่อยลองมาทำที่อยากกิน นี่ครับเนื้อ
นี่ครับ นี่ครับวิธีการกินนะฮะที่ถูกต้องต้องทำไงครับ
ม้วนกับสบายผสมกันหน่อย
เอาไปพันกับสบายนะครับ
ก็ เหมือนเมี่ยงอะ
เมี่ยงครับ
เหมือนเมี่ยงนะใส่อ้าว แล้วก็จุ่ม กินคนเดียวก็จุ่มไปเลย
หันหน้าโชว์กล้องหน่อยครับ
อื้อหือ
โอ้โห
อื้อหือ สุดยอดครับ มันก็จะยากหน่อยดูหน้ามันยากหน่อยมันขมนิดๆ มันต้องหลับตาข้างเรื่องขมนิด
หลับตาข้างด้วยนะครับขมนิดๆ
ๆ
เดี๋ยวผมขอไปชิมมั่งแล้วกันนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ ขอชิมมั่งนะครับ ก่อนอื่นต้อง อันนี้ไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะครับ ไม่ใช่ผู้สนับสนุนนะ คือมันต้องกินก่อนครับ
ทีนี้ขมหนักเลยเจอของหวานแล้ว
แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกรถโรงพยาบาลมากันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าดิบหมดเลย ลองดูครับ คลิปแรก ผมขอเป็น สบายก่อนเลยนะครับ
เป็นไง
สบายก็จะกึดๆหน่อยครับ แล้วมันก็จะขม มีกลิ่นของเนื้อนิดหน่อยครับ เดี๋ยวรอ เนื้อสักชิ้นหนึ่ง นี่ครับ ก็ ถามว่ากินได้นะครับมันรสชาติมันก็
ขมๆนะ
ขมๆครับ แต่ถามว่า จะกินให้อร่อยเลยมันก็คงไม่ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่อาหารภาคเรานะฮะแต่มันก็ ลองกินดูครับ ครับ ก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตไป รับประทานกันก่อนแล้วกันนะฮะ ครับผมตอนนี้เราก็มาทำเมนูที่2กินครับ เมนูแรก เป็นไงครับพ่อครัว
ขมครับ
<laughs> ลองบอกอาการรสชาติที่เรารับประทานเข้าไปครับว่าเมนูแรกเป็นยังไงฮะ
ขมปี๊ด
แล้วเมนูที่2เราจะมาทำอะไรครับ
ทำ ลาบก้อย
ทำก้อยนะฮะก้อยเนื้อนะครับ อันนี้สุกหรือดิบครับ
ดิบดิบ
ดิบๆนะครับ เมนูแรกล้มเลิกไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่2นะฮะตอนนี้กำลังซอยเนื้ออยู่นะครับ
เมนูแรกกินไม่ได้ครับขมครับ
<laughs> ขม
ไม่เคยกินครับขมครับ
ไม่เคยกินกันนะฮะขม
ทำไมภาคอีสานเขาชอบกินกันขมขม
ก็ เขากินกันประจำมั้งครับเลย กิน เขาก็เคยเลยกินอร่อยแต่อย่างเราไม่เคยกินเหมือนเขาครับ อันนี้ก็ ซอยนะครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเมนูนี้
ก็มี เนื้อวัว
ครับเนื้อวัวครับ
ก็ลองเอามากินก่อนแค่สองอย่างแล้วก็เนี่ย เรียกว่าอะไรสบาย
สบายครับ
ลองทำดูก่อนว่ากินได้หรือเปล่า
แล้วถ้ากินไม่ได้เราทำไงครับ
กินไม่ได้ก็
ต้องกินที่ทำให้หมดก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วที่เหลือก็เอามาเปลี่ยนเมนูใช่ไหมครับ
ย่างครับ
อ๋อ โอเคถ้าเมนูย่างสงสัยจะ กินกันได้หมดนะฮะแต่เมนูดิบ แล้วลองดูครับเมนูนี้เป็นยังไงนะฮะ
ลองก่อนแค่นี้ก่อน นิดนึง
โอเคครับนิดนึงนิดนึง
ประมาณถ้วยเอง
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้พ่อครัวเขาลองทานดูก่อนนะฮะ
โหเห็นเขากินกันอร่อยอร่อยเราก็อยากจะกินบ้างเลยพอมากินแล้วโอ้โหขมปี๊ด
<laughs> ขมปี๊ดนะฮะ
นี่ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง
ลองถ้วยนึงก่อนนะฮะ ถ้าไม่ได้จริงก็ สงสัยน่าจะเป็นต้องย่างกินกันละครับ
ถ้วยนี้ถ้วยหนึ่ง โอ้โหถ้วยใส่น้ำจิ้ม ถ้วยหนึ่ง ข้าวคั่ว
ข้าวโอ้โหข้าวคั่ว ไม่ได้ซื้อมา ลืม
จบครับ
มะนาวก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ ใส่เปล่า
ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ใส่มะนาว อันนี้กำลังซอยหอมนะครับ
ใส่เข้าไป
วัตถุดิบที่ยังเหลืออยู่นะฮะ อันนี้ลงทุนไป ประมาณ500 บาทนะฮะ
ได้แล้วบ้าง
ก็ได้เนื้อมา2อย่างนะครับเป็น เนื้อ อย่างละครึ่งโลนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่ามันเป็นเนื้ออะไรถามเขาแค่ว่า ไปเวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าเอาเนื้อไปซอยจุฮะผมก็เลยเลือกซื้อมา2อย่างนะครับแล้วก็เป็นสไบซื้อมา1 กิโลนะฮะ แล้วก็พวก ผักเครื่องปรุงอีกนะครับเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ500 กว่าบาทนะครับ
นี่ไง เลือด
อันนี้ก็จะใส่เลือดลงไปด้วยนะครับ
เลือดสด
ซูรสใส่ไปยังครับ
รสหมดครับ เหมือนกับอย่างว่ากินลู่เลือดเลย
ช่วงนี้ก็ คลุกเคล้านะครับ เป็นไงครับชิมไปแล้วบอกด้วยครับ
มันขาดข้าวคั่วเลย
ขาดข้าวคั่ว ไปซื้อข้าวคั่วก่อนไหมครับ
เราเริ่มผสมกันเลยนะครับ กับข้าวคั่ว สักครึ่งถ้วยเล็กสักครึ่งช้อนพอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผงนัว
ผงนัวไง
ภาคอีสานเขาเรียกผงนัว
บ้านเราเรียกว่า
ผงชูรส
ผงชูรส จะกินอร่อยเหมือนเขาไหมเนี่ย
ทำหน้าให้ฟินด้วยเดี๋ยวเวลากินนะตอนกินทำหน้าแบบฟินฟินเหมือนที่เขากินน่ะ ลองทำหน้าฟินฟินเหมือนตอนที่เขากินกันดิ
จะฟินเหมือนเขาหรือเปล่ามันไม่ฟินนั่นเด็ก
ต้องฟินกินมาเลยครับ ไหนไหนตักโชว์กล้องหน่อยดิ
ยังไม่แดง
อ๋อ
เติมเลือดนิด
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อนนะฮะ
ได้แล้วหนึ่งถ้วย
เขาโชว์ให้กล้องเห็นนะฮะ เดี๋ยวนะตะแคงหน่อย ตะแคง นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ
ลองก่อน
ลองเลยครับ
กินดีไหมเนี่ย
โชว์หน้ากล้องด้วยนะครับเวลาเอาเข้าไปในปาก
โอ้โห มันดิบนะเนี่ย
เมื่อกี้เรายังกินดิบกันมาแล้ว
เขากินได้แล้วก็ต้องกินได้ลองก่อน
เป็นไงกินเดี๋ยวเพิ่งกินเป็นไง
กลิ่นมันก็ หอมข้าวคั่ว
อ้าวหอมข้าวคั่วนะฮะ ผักแอมครับผักแอมไหม เก็บไว้ก่อนเก็บอาการไว้ก่อนครับเก็บอาการไว้ก่อนครับ หลับตาทำไมมันรอมันแสบตาเหรอ
มันหนึบหนึบ
อ๋อมันหนึบ
ก็คือ
สดเลือดได้เปล่า
ไม่ไหวก็เลือด ทำไมเขากินกันอร่อยกันจังเลยทำไมเรากินยากยาก
ลองบอกหน่อยครับมันเป็นยังไงรสชาติ
มันก็จะหนึบหนึบ ออกเค็มๆเลือดนิดๆหอมข้าวคั่ว เนี่ย มันมีรสชาติอะไรเลย
เค็มๆนิดๆหอมข้าวคั่ว
แล้วก็มีรสชาติ เนื้อ
อ๋อ
พวกข้าวเครื่องปรุงอะไรเนี่ย มันก็ ปุบปุบ
ครับเดี๋ยวผมขอลองชิมมั่งแล้วกันนะฮะ
โอ้
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะครับ
เนี่ยแต่เลือดทำไมเค็มจัง
เลือดเขาทำมาแล้ว ผมขอคำเล็กแล้วกัน อ่ะจะมีเนื้อกับสบายนะฮะ กินเข้าไปแล้วนะฮะก็ มันก็ไม่ได้แตกต่างกับซอยจุเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่นะครับ วิธีการกินแบบนี้ถ้าเราไม่เคยกินนะฮะ ก็ อย่าลองนะครับ ลองได้แต่อย่าซื้อมาเยอะอย่างนี้นะฮะถ้าซื้อมาเยอะแล้วมันจะกินเหลืออันนี้เดี๋ยวผมเอาไป ที่เหลือเนี่ย สรุปเลยว่าที่เหลือเราทำอะไร
ก็อันนี้จะไปย่าง
แล้วชิ้นนี้
อันนี้อาจจะไป
ลวก
ลวกยำแล้วก็ยำ
แล้วก็ยำนะครับแต่รอบ เมนูที่3นี่ต้องกินได้ 100%
100%
แล้วอันนี้ก็คือต้องกินให้หมดก่อนใช่ไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวรอพวกมา
อ๋อ
พวกมาช่วยกิน
เดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกมาช่วยกินนะครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับเมนูที่3นะฮะ ครับ ตอนนี้สมาชิก ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยว มันกำลังไปซื้อน้ำนะฮะไปซื้อน้ำเป๊ปซี่มา แล้ว ผมจะตั้งกล้องถ่ายมันนะฮะ ผมรอให้มันไปซื้อน้ำเป๊ปซี่ก่อนเดี๋ยวมันมานะฮะ จะลองชมครับ ครับมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
ไป
วันนี้มาทำอะไรครับ มา
มาหาหีครับ เอ้ยมัน 5G 1,300 4G
ครับตอนนี้ สมาชิกก็มานะครับ2คนครับเหยื่อเรานะฮะ ลองอะไรก่อนดีครับน้องมอส น้องมอสลองอะไรดีครับ
ลองเนื้อครับ
เดี๋ยวให้พ่อครัวเขานำเสนอดีกว่าให้เชฟนำเสนอครับ
อันนี้ เอานี่เลยเอาลอง อันดับพันให้
วิธีการกินที่ถูกนะครับ
เอาทีละอย่างก่อนดีกว่ามั้งนี่
อันนี้มันสดเลยอะ
สดครับสดครับ
สบายก็สด
สบายเขามีการ ทำมารับบ้างแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวครับกรึบเข้าไปครับ
เป็นไง
อีกคำไหมอีกคำไหม
เอาผักมาให้กูดีมา
อีกคำใช่ไหมฮะ ให้มันอีกคำหนึ่งครับ
ผมเอาเนื้ออย่างเดียว สบายไว้ที่หลัง สบายไม่ค่อยชอบกินวะ
นี่ การกินที่ถูกวิธีนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเชฟเขาจัดการให้นะฮะ
เอาผักมาเพื่อนรัก เอาผักเอออันนี้ก็ได้
เนื้อไม่ได้
เนื้ออะไร
สบายอย่างเดียวดีกว่า
เนื้อไม่ได้หยีไง
ไม่หยีหรอก
ขมปีน้องมอสครับเป็นไงครับ รับทานเข้าไปแล้ว
ดีกว่ากินดินหน่อยนะครับ
โอ้ดีกินดินหน่อย สรุปแล้วไม่ใช่มันกินได้ไหมมันเป็นเมนูที่กินได้
กินได้ครับผม กินได้
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะฮะน้องมอสอร่อย
เอามันสุกกินเยอะ
น้องมอสกินได้กันทั้งหมดน้องมอสชอบกินนะครับเอาสบายไปให้น้องมอสนะครับยกไปเลยครับ
มากินได้อุ้ยจะมาถ่ายจัง
ขมปี่เลยวะ
ไม่ขมเลย
ตรงนี้แหละ ทำไมมันคุ้นมันเหลืองๆอย่างเงี้ยมันคุ้นอย่างเงี้ย
อ่ะใส่ข้าวคั่วไงตามสูตร ตามสูตรภาษาเขากินกันนะแล้วเขากินกันขมๆอ่ะ
ดีกินขมปี่เลยกูไม่กินขม
นี่ใส่เพียอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ใส่ดีนะ
เพี้ยขี้อ่อนนะ ขี้อ่อนของวัวเคยกินปะเคยกินปะ
ใส่ขี้เพี้ยอย่างเดียวไม่ได้ใส่
อืม ไม่ใช่ดีอะ
นี่ครับเราหาคน
ดีเข้าไปอีกขม
มากินแทนเราได้แล้วนะฮะ
นี่เค็มไหม
เรากินไม่ได้นะครับ
มันคืออะไรพี่
เค็มเลือดเลยเลือดก็ฟอกมา
มันคืออะไรพี่
ก้อยไง
ก้อยเนื้อ
เนื้อยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เลย
เนื้อจะแดงยังไงแล้วเลือดติดหมดแล้ว
เราขาวแป๊กอื้อหืออ่า
นี่เดี๋ยวจะ
เป็นไงครับน้องมอสรสชาติ
เอาไปยำมันเนี่ย
อิลิกะโมขนาด
เอาไปเอาของเขามาใช้อีก <laughs> โอ้ไม่คิดอย่างของตัวเองเลยอะ
อร่อย
โอเคครับก็ น้องมอสกินอร่อยอยู่คนเดียวนะฮะคนอื่นก็กินได้นะครับแต่ไม่ถึงกับอร่อยนะฮะ
ไม่กินดีกว่า
พี่ต้องทำแจ่วอันนี้รสชาติจืดไป มันขมอย่างเดียวเลย
ขมมันขมเด็ดเลยพี่
มันไม่เผ็ดมันไม่อะไรเลยอะ
มันขมเด็ดอะ
ครับเผ็ดก็ใส่ดีเนี่ย
แต่คนอื่น
ก็
เขาพูดว่าไงเนี่ย
ก็ส่วนผสมเขาไม่มีอะไรเลย ก็มีขี้เพี้ยข้าวคั่ว
พริก
แล้วก็พริก
ผงชูรส
ผงชูรสใส่ไปแล้ว แค่เนี้ย มากินกันไปแล้วโอ้โห
พ่อครัวครับ
ผมปึ๊ด
สรุปเรา เมนูที่3
แล้ว อันนี้จะเอาไป ยำ
สบายเอาไปยำนะฮะ
ยำกันว่าจะกินได้ป่ะไม่รู้นะยำเนี่ย
แล้วก็
แล้วหมูที่เหลือไอ้เนื้อที่เหลือนี่ก็จะเอาไป
ย่าง
ย่าง
ลาบ
เอาไปย่าง
ย่าง
ลาบดิบ
โอเคนะฮะก็สรุป
ลาบดิบไม่กิน
เราคงต้อง
จังอะ
เปลี่ยนเมนูนะฮะ
มึงกินเนื้อดิบไปแล้วยังไม่กินลาบดิบหรือ
เดี๋ยวรับชมกันต่อนะครับ
อันนี้กล้วยนี้อร่อยดิ กรุบกรุบเลย
ก่
ได้ตับนะเฮีย
อนจบครับก่อนจบ กวบเข้าไปครับ หวานไหมครับ
ก่อนเตอะครับ
โอ้โหหวานเตอะฮะ
หวานที่กินน้ำตาล
โอเคครับเดี๋ยวรอรับชม เมนูต่อไปนะฮะเป็นวิธี ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นการปิ้งย่างแล้วก็รับประทานกันปกติครับ แล้วก็ที่ปิดคลิปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเลท เมื่อ มีน้องมามันก็เขาต้องการดื่มนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบดื่มนะครับผมก็ ปกติก็ไม่ค่อยดื่มอยู่แล้วนานๆนะฮะก็ครับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ